สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะ ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้และมัดรวมได้นะคะทุกคน เดี๋ยวท้ายๆคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตฮานอยอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนค่ะว่า สังเกตไปในแนวทางไหนนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ถ้าใครมีเวลาก็มาดูตั้งแต่วันนี้เลยก็แล้วกันนะคะทุกคนค่ะ เรามาดูฮานอยไปด้วยกันนะคะทุกคน ใจให้เด่นวันนี้นอยเฉพาะกิจนะคะทุกคนสามและสองวันนี้ก็ เริ่มมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่หลุดไปสองวันพี่น้องหลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะทุกคนค่ะ ใจให้เด่นสามและสองมาสี่หกศูนย์แปดเก้าค่ะ เอฟ ซี มาวันนี้มาคู่ตัว คู่มัดรวมเลยนะคะทุกคนหกศูนย์ศูนย์หกพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาแล้วศูนย์นะคะทุกคน กาชาดจะให้ศูนย์และเก้ามาศูนย์ห้าหกศูนย์เจ็ดเนาะค่ะทุกคนเด่นมาศูนย์นะคะทุกคนเออเก้าห้าหกจะพูดผิดนะคะเก้าห้าหกศูนย์เจ็ดพี่น้องเด่นมาศูนย์ ศูนย์ความเป็นไปได้เมื่อวานนี้ถ้าใครฟังก็ถ้าใครตามก็น่าจะได้เนาะค่ะทุกคนเข้าอยู่ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้อง เด่นพิเศษจะให้สี่และสามหลุดมาศูนย์ศูนย์สองสองแปดนะคะทุกคนวันนี้ศูนย์ประจำวันมาหลายศูนย์เลยนะคะทุกคนศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าผู้ด้านบนมาสองแปดแปดสองนะคะบสัมพันธ์กันพี่น้องน้อยนี่มัดรวมมาศูนย์นะคะทุกคนน้อยปกติจะให้หนึ่งและศูนย์มาห้าสามสองหนึ่งเจ็ด นะคะเด่นมาหนึ่งพี่น้องมาคู่ตัวเจาะแต่มากลัวกับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ขา วี ไอ พี ใจให้สามและสองมาห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์นะคะความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆนะคะทุกคนมาเบิ้ลด้านบนแปดแปดพี่น้อง แล้วทีนี้นะคะทุกคนมัดรวมมาไหมมาศูนย์นะคะทุกคนวันนี้ก็ เลขเด่นประจำวันศูนย์ไหลนะคะทุกคนค่ะเลขศูนย์ไหลพี่น้อง เลขห้ามาหน่อยเดียวเนาะค่ะหกนะคะทุกคนมาดูที่หก หกวันนี้มาสองหน่อยนะคะทุกคนมัดรวมเนาะค่ะเมื่อนี้ก็ ถ้าใครตามศูนย์ก็น่าจะได้นะคะทุกคนก็น่าจะได้กันอยู่ทุก อ่านะคะทุกคนค่ะไม่ได้หลุดที่สองมือที่แล้วนะคะทุกคนสองวันที่แล้วหลุดแบบ น่าใจหายนะคะทุกคนหลุดแบบไม่น่าทำต่อประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนสำหรับวันที่ยี่สิบนะคะใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่สิบเก้ามานะคะสี่ตัวบนนอยปกติห้า ห้า ห้า สาม สองนอยพิเศษหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนอย วี ไอ พี หนึ่งห้าแปดแปดนะคะเอามาบวกกันขาย เอฟ ซี ขาห้าบวกห้าบวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกห้าบวกแปดบวกแปดได้สี่สิบนะคะ สี่สิบลบหนึ่งเหลือสามสิบเก้าบวกหนึ่งได้สี่สิบเอ็ดนะคะทุกท่านค่ะ ใจจะจับสองตัวบนล่างเหมือนเดิมวันนี้ใครอยากได้สามตัว สามเก้าหนึ่งถึงสามเก้าเก้า สี่ศูนย์หนึ่งถึงสี่ศูนย์เก้า สี่หนึ่งหนึ่งถึงสี่หนึ่งเก้านะคะเมื่อวานนี้ใจดูก่อนนะคะทุกคนว่าสามตัวหลุดไหมเมื่อวานนี้สามตัวหลุดนะคะทุกคนไม่เข้าวันก่อนมาตัวโต๊ดนะคะทุกคนคะ เอามาลุ้นต่อพี่น้อง ผลสามสิบเก้าคือผู้ผลลบหนึ่งคู่สี่สิบเอ็ดคือคู่ผลบวกหนึ่งนะคะทุกคนคู่สี่ศูนย์ไม่ใช่คู่ผลรวมไม่ใช่คู่มัดรวมนะคะทุกคน คือคู่ผลรวมที่ใจจะเอามาหาความน่าจะเป็นนะคะทุกคนก็คือใจเบาเลยจิบน้องห้าบวกห้าบวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกห้าบวก บวกหนึ่งบวกห้าบวกแปดบวกแปดได้สี่สิบลืมนะคะทุกคนขอโทษขออภัยนะคะทีนี้มาดูสองตัวเก้าศูนย์หนึ่งตัวท้ายใจจะมาจับหนึ่งถึงเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะ เอฟ ซี ขา เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะมือนี้จะมาเก้าสอง เก้าหก เก้าแปดนะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะคะหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูตัวเด่นนะคะค่อยดูตัวจอนะคะทุกคน หนึ่งเด่นจะมีทั้งหมด หกคู่ต่อรอบนะคะทุกคนไปกลับกับสิบสองคู่กันหลายอยู่ได้พี่น้องแต่ว่า มัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวันนะคะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบนะคะทีนี้เรามาดูค่ะทุกคน แต่ว่าสูตรนี้ก็คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละหน่อยแต่ละรอบเนาะพี่น้องคู่ด้านบนเป็นการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน นะคะทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนคะมาดูค่ะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่เก้าและแปดวันนี้ตัวเลขซ้ำกันเยอะมากนะคะทุกคนค่ะตัวเลข จับยากมันสิมาจากน้อยกับบลูพี่น้อง น้อยกระชาติเก้าและแปดนะคะทุกคนน้อยพิเศษหนึ่งและศูนย์นะคะทุกคนวันนี้วนแต่เก้ากับแปดกับศูนย์อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปกตินะคะมาอีกแล้วพี่น้องเก้าและแปดพี่น้องค่ะ วี ไอ พี ศูนย์และเก้า ทุกคนใจกระยานมาอยู่ด้วยค่ะพี่น้องมือนี้เก้าแปดแปดเก้านะคะทุกคนนอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล นอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยปกตินะคะเบิ้ลจะมีอะไรมีเบิ้ลด้านบนนะคะทุกคนหรือเบิ้ลด้านบนก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะทุกคนค่ะแล้วก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันถ้าท่านชอบท่านค่อยตามนะคะทุกคนเบิ้ลในตัววันนี้เป็นเก้าเก้ากับแปดแปดนะคะทุกคนค่ะกะแล้วแต่ความมักความชอบได้พี่น้องพิจารณาดูได้นะคะทีนี้นะคะเรามาดูตัวเจาะ น้อยธุรกิจน้อยกระชาติน้อยปกติจะเหมือนกันใจจะพูดครั้งเดียวเก้าและแปด เป็นเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะน้อยพิเศษหนึ่งและศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนส่วนศูนย์นะคะก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนแต่ว่าศูนย์ประจำวันใจจะบอกสองครั้งนะคะทุกคน เอฟ ซี จดไว้ถ้าชอบก็ตามนะคะมี ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อีกครั้งค่ะ เอฟ ซี ขา ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เลขศูนย์ที่ใจบอกเมื่อสักครู่นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคน วี ไอ พี ศูนย์และเก้ามีเก้ามีตัวเจาะเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะเลขศูนย์ก็เหมือนที่ใจบอกก็แล้วแต่ความชอบนะพี่น้องส่วนศูนย์ประจำวันก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะทุกคน ใส่ได้เบิดมือเบิดคำพี่น้องค่ะแล้วแต่ความมักความชอบขึ้นอยู่กับดวงนะคะทุกคนค่ะทุกคนต้องมาน้ำดวงเนาะค่ะทุกคน อ่าเลขมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกนอยอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทีนี้นะคะถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนเลยให้ เอฟ ซี ทำยังไงนะคะให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมค่ะตัวอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจเก้าและแปดมัดรวมเจ็ดและสี่ เก้าแปดแปดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสี่สี่เก้านะคะทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เอฟ ซี ต้องสังเกตตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเลยนะคะถ้าใครไม่ตามคู่เด่นแยกกับมัดรวมเข้าไหมคู่เด่นแยกกับเลขเด่นประจำวันเท่าเข้าไหมถ้าเริ่มไหลเริ่มชอบเริ่มตามให้คู่คนตามเนาะค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้คู่มัดรวมอยู่ที่เจ็ดและสี่มีเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะมีคู่ไหนที่ชอบในใจไหมก็สามารถตามได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบค่ะทุกท่าน ทุกคนเรามาสังเกตฮานอยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนค่ะ สังเกตไปตั้งแต่น้อยแรกเลยค่ะค่ะพี่น้องน้อยธุรกิจน้อยกระชาติน้อยพิเศษให้ เอฟ ซี ทุกท่านสังเกตดูว่าสามน้อยนี้ตัวเด่นเข้าหรือไม่เพราะสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสามน้อยนี้เข้าสามารถนำตามน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี ได้นะคะทุกคนแต่ว่า ถ้าสามน้อยนี้ไม่เข้าเลยให้ทุกคนมาสังเกตดูว่ามัดรวมไหลหรือเปล่าเจ็ดไหลหรือไม่ สี่ไหลหรือเปล่านะคะ ทุกคนมัดเลขเด่นประจำวันหกมาไหมหนึ่งมาไหมนะคะ ทุกคนตัวไหนไหลตัวไหนมาตามตัวนั้นนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าสามนอยนี้ไม่เข้าเลยทั้งมัดรวม ทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งเด่นแยกนะคะ นอยปกติกับนอย วี ไอ พี ให้ทุกท่านหยุดพักผ่อนนะคะ ทุกคน ถ้าสามนอยนี้ไม่เข้าเลยความเป็นไปได้ที่จะเข้านั้นน้อยมากนะคะ ทุกคนความเป็นไปได้ที่จะหลุดนั้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนค่ะโอกาสมามันมีหน่อยก็หลุด พี่น้อง ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางนะคะฮานอยวันที่ยี่สิบ